เราสามารถทำให้ไฟล์ฟรีเหล่านั้น edit ได้นะครับ แบบแยกส่วนแบบนี้ให้ดู อันนี้เป็นไฟล์กราฟที่ผมเอามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เราสามารถแยกชิ้นแบบนี้ได้ นี่เห็นไหมครับการแยกชิ้นก็ง่ายมากนะครับ เราก็แค่คลิกขวานะครับ ตรงไหนก็ได้ แล้วเลือก convert to shape เรียบร้อยครับ จากนั้นทุกชิ้นก็จะเป็นอิสระต่อกันนะครับ เราก็สามารถ <coughs> แยก edit ได้เลยนะครับ ผมแยก edit ได้เลยนะครับ เช่นสมมติชิ้นนี้อ่ะผมจะเปลี่ยนสีเส้นใช่ไหมครับ ผมเปลี่ยนสีเส้นเป็นสีน้ำเงินได้แล้วนะครับ เปลี่ยนความหนาของเส้นให้หนาขึ้นอ่ะอย่างเงี้ยนะครับก็ได้นะครับ เราก็สามารถทำอะไรต่างๆได้จากพวกกราฟหรือว่าไดอะแกรมที่เราเอามาจากอินเทอร์เน็ตได้นะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ PowerPoint อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมวันนี้จะมาแนะนำประเภทไฟล์ประเภทหนึ่งให้รู้จักกันนะครับ ซึ่งน่าจะมีประโยชน์กับการทำ Present นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเราไปเอาไฟล์ฟรีนะครับ มาจากพวกเว็บไซต์ต่างๆ เราสามารถทำให้ไฟล์ฟรีเหล่านั้น edit ได้นะครับ แบบแยกส่วนแบบนี้ให้ดู อันนี้เป็นไฟล์กราฟที่ผมเอามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เราสามารถแยกชิ้นแบบนี้ได้ นี่เห็นไหมครับ เราสามารถแยก edit เป็นชิ้น ๆ ได้เลย จะทำ transparent ยังไงก็ได้ หรือชิ้นไหนเป็น insight เราจะดึงมาขยายความต่ออะไรเงี้ยทำได้หมดเลยนะครับ แยกเป็นชิ้น ๆ ไว้ ไฟล์นั้นชื่อว่าไฟล์ SVG ครับ SVG ซึ่งย่อมาจาก Scalable Vector Graphics อ่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าทำยังไงได้บ้างนะครับ โดยปกติแล้วจริงๆ ผมเคยทำคลิปนี้ไว้นะ เป็น rawgraph.io นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เอาไว้ทำ data visualization แบบที่ PowerPoint ทำให้ไม่ได้นะครับ อันนี้ทำไว้แล้วนะครับ ผมเอาข้อมูลมาลงนะครับ ถ้าสนใจมีคลิปนั้นนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะครับผมก็เอาข้อมูลมาลงนะครับ แล้วเราก็เลือก alluvial diagram ใช่ไหมครับสมมติผมเลือกแล้วเรียบร้อยทำสิ่งนี้ออกมานะครับ ก็จริงๆแล้วในเว็บไซต์ rawgraph.io ตรงนี้ครับ เราสามารถ edit สีสันอะไรต่างๆ ได้เลยนะ เราสามารถทำได้ตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าข้อจำกัดของเขาคือพวก text ต่างๆ เนี่ยเราจะ edit ไม่ได้นะครับ รวมไปถึงความ transparent ต่างๆ ความที่ทำให้มันโปร่งแสงโปร่งใสเงี้ยเราทำตรงนี้ไม่ได้ วิธีการก็คือเราต้อง save as นี่ export มาเป็น SVG นะครับ SVG จริงๆเขามีออปชันอื่นด้วยนะ มี PNG มีอะไรจะ save สำเร็จรูปจากตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้จะแนะนำ SVG Scalable Vector Graphics นะครับ เราดาวน์โหลด จริงๆดาวน์โหลดไว้ละอ่ะมาเดี๋ยวลอง ทำให้ดูนะครับ ก็เราก็เปิด หน้าใหม่ขึ้นมาแบบนี้ ผม insert นะครับ insert นี่ with test มาละปึ๊บพอ insert ปุ๊บเขาจะมาเป็น pair แบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแยกชิ้นกันนะครับ วิธีการแยกชิ้นก็ง่ายมากนะครับ เราก็แค่คลิกขวานะครับ ตรงไหนก็ได้ แล้วเลือก convert to shape เพราะว่า SVG มันคือ scalable vector graphic ครับ มันจะแตกตัวเป็น vector ก็คือเป็นชิ้น ๆ ให้เราได้นะครับปึ๊บอ่ะ ตอนนี้เขาจะ convert เป็น shape แล้ว แต่มันก็ยังเป็น pair อยู่ดีครับ มันก็ยังมาเป็น pair อยู่ดีนะครับผม เพราะว่าเขากรุ๊ปมันไว้ ดังนั้นเราต้องคลิกขวาอีกครั้งหนึ่งแล้วเลือก ungroup นะครับ เลือก ungroup ตอนนี้จะแตกเป็น2กรุ๊ปแล้ว จะเป็นกรุ๊ปที่เป็นกราฟนะครับ กับกรุ๊ปที่เป็น text เหล่านี้ นี่ ซึ่ง text เหล่านี้สามารถปรับ text อะไรได้นะครับ ถ้าไม่เอาก็ delete กรุ๊ปนี้ออกไปเลยก็ได้นะครับ กรุ๊ปที่เหลือจะเป็นกรุ๊ปนี้ กรุ๊ปที่มันเป็น ตัว island นะครับของกราฟประเภทนี้นะครับอ่ะสมมุติผมอยู่กับกราฟนี้ต่อนะ ผมสามารถแยกชิ้นส่วนนี้ได้เหมือนกันครับ โดยคลิกขวาอีกทีนึงแล้วก็เลือก ungroup จากนั้นครับทุกชิ้นจะเป็นอิสระต่อกันนะครับ เราสามารถปรับแต่งได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมมุติว่าlet's say ว่าสีแดงคือ Insight ของผมก็แล้วกันนะครับ สีเทาผมจะทำให้เขาจางๆลงใช่ไหมผมก็ Shape Format นะครับ Shape Fill อ่ะผมเลือก More Texture เพื่อจะปรับทั้งหมดตรงนี้นะครับ จริงๆ ตรงนี้เขาบอกว่าลากออกมาได้ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าจะไม่ลากก็ไม่ลากนะครับ ก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับ คุ้นชินกว่า ผมก็ transparency เลยปรับนี่ฮะ เราก็ปรับได้นะครับ แยกปรับทีละชิ้นได้ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับสำหรับคนที่ทำ Present แล้วต้องการเน้นแค่ส่วนที่เป็นinsight ของตัวเองนะครับแล้วก็ปรับที่เหลือให้มันจางๆ ลงไปแบบนี้ก็ทำได้นะครับ แยกชิ้นกันนะครับ หรือเราจะบอกว่าเราจะกรุ๊ป3ชิ้นนี้เข้าด้วยกัน 1 2 3 ใช่ไหมครับ 3 ชิ้นนี้นะ 3 ชิ้นนี้จะไปด้วยกันนะ ผมก็สามารถที่จะกรุ๊ปเขาได้ Ctrl G อย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้เขาไปด้วยกันซะ หรือจะเอาไปอธิบายต่อในหน้าอื่นๆ ก็ทำได้เช่นกันนะครับผมอ่ะอันนี้เป็นกราฟประเภทหนึ่งนะครับ นอกจาก rawgraph.io แล้วนะครับ ก็เว็บอื่นๆ ที่เคยทำไว้ให้นะครับ ก็มีเนี่ย napkin.ai ซึ่งก็สามารถทำตัวกราฟิกให้เราได้นะครับ แล้วก็เราสามารถลากครอบแบบนี้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเป็น SVG มาใช้ก็ได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะไปในรูปแบบเดิมก็คือเราก็ได้ SVG มาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ insert เข้าไปในของเรานี่แหละ insert ปกติเลยครับ napkin selection ก็จะมาเป็น pair เหมือนเดิมนะครับเป็น pair แบบนี้ปุ๊บเราก็คลิกขวาทีหนึ่งนะครับเลือก convert to shape นะครับ pair นี้จะกลายเป็นกรุ๊ปแล้วนะครับพอกรุ๊ปปุ๊บเราก็คลิกขวาแล้วก็ ungroup เรียบร้อยครับจากนั้นทุกชิ้นก็จะเป็นอิสระต่อกันนะครับเราก็สามารถ <coughs> แยก edit ได้เลยนะครับผมแยก edit ได้เลยนะครับเช่นสมมติชิ้นนี้อ่ะผมจะเปลี่ยนสีเส้นใช่ไหมครับผมเปลี่ยนสีเส้นเป็นสีน้ำเงินได้แล้วนะครับเปลี่ยนความหนาของเส้นให้หนาขึ้นอ่ะอย่างเงี้ยนะครับก็ได้นะครับเราก็สามารถทำอะไรต่างๆได้จากพวกกราฟหรือว่าไดอะแกรมที่เราเอามาจากอินเทอร์เน็ตได้นะครับอ่ะอันนี้ก็แนะนำให้รู้จักกันนะครับ SVG ครับผม Scalable Vector Graphic ครับ เรายังมีเนื้อหาอื่นๆนะครับที่เพจด้วยนะครับ PowerPoint ร้อยเล่มเกวียนนะครับก็มีทั้งเนื้อหาที่เป็นเรื่องของวิธีคิดวิธีคลิกต่างๆการเล่าเรื่องนู่นนี่นั่นนะครับก็ติดตามได้ในนั้นนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Follow ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ